ภูมิใจมากเลยครับที่หลานทั้งห้าเป็นลูกพี่สาวทั้งสามคนนะครับพี่สาวคนแรกก็คือแม่ของแกมมานะครับคนโตเลยอีกสองคนเป็นอ่าลูกพี่น้อยที่อยู่สวีเดนนะครับน้องดอมกับน้องเดียวอีกคนหนึ่งลูกพี่ก้อย นะครับอีกคนหนึ่งก็ลูกของ อ่าพ่อศักดิ์ภูมิใจมากๆที่หลานบวชในวันนี้เป็นบุญใหญ่จริงๆครับ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง พี่นาขอสั่งละวันละกักวันละเบนละวันละกัก เลยนาละโซดา ไม่ต้องอะไร
ไปใหญ่แล้ว
ไม่
ก็ดีใจเพราะผมก็ชอบบวชอยู่แล้วปกติผมก็ชอบบวชคืออยากให้ปฏิบัติตามคำสอนของพระวินัยของพระพุทธเจ้า ทำได้ตรงนี้เราก็จะมีความนิ่งเราจะมีสติปัญญาที่ดี
นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาคอสั่ง เด็ก
พักเลยพักเลยพัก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 
อะไรนะ
ถ้าอย่างนี้สบายมาก ถ้าอย่าง
สองคนรู้สึกดีใจมากเลยใจก็อยากให้บวชนานๆ แต่ด้วยหน้าที่การงานก็เอาเอาเท่าไหร่ได้เท่านั้นขอให้ตั้งใจถึงจะเวลาน้อยก็ตั้งใจปฏิบัติ ให้ดีที่สุดก็เป็นแบบ สุดซึ้งมากเลยล่ะ
ร้องเพลงไอ้นี่สิ หลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อยดิ
หลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อยหลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อยหลวงพ่อเปิดประตูให้นาค
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
นาคเอที่ยืนเปิดฝั่งไงหลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
ไม่ส่งซิกเลยนะ
นาคหลวงพ่อส่งซิก
โอ้โหมาเต็มเวอร์ชันนี้
นาคหลวงพ่อส่งซิก
แล้วให้ตายเถอะ
นาคหลวงพ่อ
ภาคภูมิใจมากดีใจมากจ้ะ ที่ เห็นหลานได้เข้าบวชแกมาดื้อสุด ที่เลี้ยงมาโอ้ภูมิใจที่เขาสามารถเลี้ยง มี เขามีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเขาสามารถเลี้ยงลูกเขาสองคนให้ดีพี่ก็ภูมิใจแล้วแค่นี้
พี่มาเคยหลอกผีพี่หญิงใหญ่พี่หญิงใหญ่จำได้ไหม
ให้ให้พี่หญิงใหญ่เป็นผีเขาเขาไม่กลัวผีเขาถีบผีเลย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
นาคเอที่ยืนเปิดฝั่งไงหลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
ไม่ส่งซิกเลยนะ
นาคหลวงพ่อส่งซิก
โอ้โหมาเต็มเวอร์ชันนี้
นาคหลวงพ่อส่งซิก
แล้วให้ตายเถอะ
นาคหลวงพ่อส่งซิกแล้วให้ตายเถอะซิกกันไปหน้าของกูยาวๆไปเว้ย
ดีใจมากเพราะเขาเป็นคนบอกบอกน้าเองว่าถึงคงจะถึงเวลาแล้วล่ะครับแม่ต้องบวชแล้วล่ะลูกชายคนเล็กก็ได้เวลาเหมือนกันก็อายุเกินกันแล้วก็เลยรวมตัวกันเลย ปลื้มใจมาก <laughs> แม่ปลาปลื้มใจมากค่ะแม่ก็ดีใจมากๆที่ที่มีโอกาสได้ทำอะไรให้ลูก ยิ่งใหญ่มากๆในวันนี้ค่ะ การปฏิบัติแม่ก็อาจจะไม่รู้เพราะว่าแม่ก็เป็นผู้หญิงแม่ไม่ได้อยู่ในในพระเหลืองแต่ว่าก็ขอให้ลูกตั้งใจที่สุดอยู่ในศีลในธรรมให้มากให้ได้มากที่สุดให้ตั้งใจให้ปฏิบัติให้ได้มากที่สุด
Um, I found out maybe two weeks ago, um, but we were sat having breakfast somewhere in P P, and he told us, and at first I didn't believe him. Uh, I was shocked. I still didn't believe him even a few days after he told us, but then now, obviously I believe him.
โอเค
Uh, but yeah, it was shocking. And it was also, I respected him for it. Yeah. Have fun, enjoy your time here, find peace with it, and I'll see you either in Sweden or in Newcastle.
ในการอุปสมบทนั้นจะต้องสวดกรรมวาจา เป็นภาษามคธ เพราะฉะนั้นฉันจะได้สมมติให้เธอมีนามตามภาษามคธว่าองค์ที่หนึ่ง ธรรมะธรรมสโล องค์ที่สองฐานวโล องค์ที่สามสันตมโน เมื่อพระกรรมวาจาสวดถามว่ากินนโมสีเธอชื่ออะไรองค์ที่หนึ่งตอบว่าอหังพันเตธรรมสโลนามะ องค์ที่สองอหังพันเตฐานวโลนามะ องค์ที่สามอหังพันเตสันตมโนนามะ ส่วนอุปชายะฉันมีนามฉายาว่าวัชชจิตโต
ตื้นตันตื้นใจว่าเราเป็นตัวแทนของแม่ แม่เสียมา ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
แต่น้องน้องชายบวช ตั้งแต่ตัวเล็กๆเป็นบวชสามเณร และตอนนี้โตแล้วแล้วก็ บวชเป็นพระแล้วพี่ก็ดีใจมาก แกมาเป็นความภูมิใจของพี่เสมอ ให้แม่ลมโชยได้เห็นให้เพราะว่าเขาอ่ะ เป็นตัวตั้งตัวตีทุกครั้งให้หลานๆลูกๆหลานๆบวชเณรตั้งแต่เด็ก แล้วก็ทุกคนจะซึมซับว่าป้าป้าโชยเนี่ยเข้าวัดพาบวชตลอด แล้ววันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ คิดว่าป้าโชยก็จะมี จะมีความสุขมากที่เห็นหลานๆทุกคนที่เขา ตั้งแต่เด็กบวชเณรมาแล้วได้บวชพระวันนี้ ขอให้ตั้งใจทำทุกอย่างขอให้ตั้งใจค่ะขอให้ตั้งใจเพราะว่า อย่างอย่างที่บอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่นานนะแต่ก็มันเป็นบุญใหญ่และอยากให้น้องทั้งห้าคนตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดพี่ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้บ่อยครั้งไหมที่ทุกคนญาติทุกคนที่จะมาแล้วก็บรรยากาศแบบนี้บ่ฮู้ว่าสิเว้าอิหยัง น้องฮู้ตลอดว่าเอื้อย เป็นจั่งใด รักฮักน้องเสมอ ทุกอย่างก็คือน้อง ขอแค่บอก อืมพี่จัดให้ <laughs> ทุกอย่างใช่ รักน้องคนนี้มากฮักหลายฮักหลายบักหลาเอื้อย